โยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวนี่ครับผมเป็นไมโครโฟนไร้สายนั่นเองผมสั่งมาจาก Lazada นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะในราคาประมาณหลักร้อยกว่าบาทนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าจริงๆผมสั่งมาตัวเดียวนะครับผมแต่ด้วยความที่อันนี้นะครับผมน่าจะดวงดีหรือเปล่านะครับผมได้มา2ตัวนะคุณดูนี่ผมสั่งมาตัวเดียว นี่ครับท่านผู้ชมนี่แต่ว่าผมได้มา2ตัวดิมาดูสิ่งที่เขาแถมมาให้ก็คือเจ้าตัวนี้ครับเป็นสายนะครับไว้เสียบเข้ากับโทรศัพท์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะนี่ก็ เป็นเจ้าตัวเสียบกับโทรศัพท์เหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้นะตัวรับสัญญาณของมันนะ นี่ครับโคตรคุ้มนะในราคาประมาณ100กว่าบาทนะครับท่านผู้ชมไม่แพง เพราะว่าถ้า2ตัวเนี่ยถ้าไมค์2ตัวจริงๆมัน200ผมสั่งไมค์ตัวเดียวเพราะผมใช้คนเดียวไงแต่ว่า มันดันมาได้2ตัวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูสิให้ตายเถอะพระเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นแบบไว้เสียบกับโทรศัพท์นะครับ เสียบเข้ากับอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเคยสั่งยี่ห้อหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะครับผมสั่งรุ่นนี้ครับ เอาแมวทำหายแล้วหนึ่ง ผมสั่งรุ่นนี้ท่านผู้ชมดูมันเป็นตัวเสียบกับโทรศัพท์เหมือนกันตัวนี้แต่ว่าของผมอ่ะคลิปโทรศัพท์ที่ใช้อยู่เนี่ยตรงเนี้ยตอนนี้นะเครื่องนี้นะมันเป็น Android ครับที่ผมใช้อัดคลิปนะมันเป็น Android แล้วทีเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันเป็นที่เสียบแบบ Android เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมดูดิมันเป็นรูอย่างนี้ มันเลยเสียบเข้ากับเครื่องนี้ไม่ได้นะครับมันต้องกดไปตั้งค่าในโทรศัพท์ซึ่งมันจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับมันไม่เหมือนเจ้าตัวนี้นะครับผมลองแล้วผมลอง ใช้แล้วจริงๆอ่ะน้องผมมันก็เอาไปรีวิวในช่องมาแล้วนะเจ้าตัวยี่ห้อนี้นะเครื่องเนี้ยที่ผมสั่งมาน่ะ คือเจ้าตัวเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหมเวลาเราเสียบอ่ะ เราเสียบตัวนี้นะครับเราเสียบเจ้าตัวรับสัญญาณเนี้ย กับสายนี้นะครับผมซึ่ง มันง่ายนะครับแต่ว่ามันก็จะมีสายห้อยนะครับท่านผู้ชมมันก็แต่จริงส่วนตัวผมนะไม่เป็นไรหรอกครับส่วนตัวนี้นะเดี๋ยวผมบอกเอาเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวรับสัญญาณเนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะมีรูปสัญลักษณ์เป็นไมโครโฟนนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้จึก นะครับผม จากนั้นนะให้เราใช้เจ้าตัวนี้เสียบเข้ากับโทรศัพท์ได้เลยนะครับแล้วเราก็กดสวิตช์นะครับตรงนี้กดแช่นะครับให้ไฟมันติดนะคอยดูนะ ไฟมาแล้วครับ โอเค ตอนนี้ไฟมันกระพริบเพราะว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับท่านผู้ชมนะถ้ามันเชื่อมต่อเนี่ยไฟมันก็จะติดนะครับผมทีเนี้ยผมจะเอาไมโครโฟนตัวนี้มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเนี่ย ผมก็ จะกดนะครับผมแบบนี้นะเนี่ยกดตัวเนี้ยแช่ไว้เหมือนกันมันก็จะมีไฟติดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมติดฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม โอเคตอนเนี้ย อันนี้ขนาดยังไม่ได้เชื่อมนะครับยังไม่ได้เสียบเข้ากับโทรศัพท์เนี่ยตอนนี้มันเชื่อมต่อกันแล้วเห็นไหม สีเขียวติดแล้วครับทีเนี้ย ผมจะเอาไปเสียบกับโทรศัพท์นะครับแล้วมาทดสอบเสียงกันนะครับผมว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย ฮัลโหลฮัลโหล test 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 1 2 3 4นะครับ นี่ก็คือไมค์จากไมโครโฟนนั่นเองครับ เสียงจากไมโครโฟนนั่นเองนะครับผมนี่มันติดแล้วนะครับ ติดแล้วมันก็จะมีสีเขียวนะครับ ติดแบบนี้ ก็คือ ตัวเนี้ยมันรับสัญญาณได้ไกลสุดประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับ ผมลองดูแล้วนะ แต่ว่าต้องเป็นที่โล่งเหมือนกับฝั่งเนี้ยที่ผมถ่ายนะครับ ที่ถ่ายให้น้องนะในคลิปน้องอะผมน้องผมมันก็เอาไปรีวิวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะแล้วเนี้ย ประมาณไกลประมาณ 20 กว่าเมตรได้นะครับท่านผู้ชมแต่ส่วนตัวนะผมเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายไกลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีบางคลิปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวสงกรานต์นี้นะครับ ผมก็ได้กลับต่างจังหวัดผมอาจจะได้ใช้ไมโครโฟนเนี่ยยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะติดไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอเค เสียงมันก็จะ ชัดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือตัวนี้นะครับ ผมมันก็จะมีสายห้อยหน่อยนะครับ ห้อยกับโทรศัพท์นั่นเองครับนี่เสียบกับตัวนี้ไงมันก็จะห้อยห้อยแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับส่วนตัวมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับผมเลยนะครับ ผม ข้อดีของมันก็คือ เราเสียบปั๊บเนี่ย พอเปิดกล้องเนี่ยมันใช้งานได้เลยครับท่านผู้ชมมันไม่ต้องไปตั้งค่าไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะครับ มันก็คือว่าโอ้โห ใช้งานง่ายมากในราคาประมาณหลักร้อยนะครับ ผมถ้าแบตเจ้าตัวนี้หมดใช่ไหม มันก็มีสำรองไงนี่ แบตไมโครโฟนตัวนี้ก็ยังใช้ได้ครับนี่นะอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ มันเป็นสำรองได้ดีเลยนะครับ แล้วกล่องมันเนี่ยกันกระแทกได้อย่างดีเลยดูดิ โอเคไหมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ